โอ้โหสะท้อนแสงระยิบระยับแสบตาเหลือเกินนะทุกคน <laughs> รถที่ทุกคนเห็นอยู่คันนี้มันไม่ใช่รถธรรมดาทั่วๆไปฮะ มันพิเศษกว่าไอ้รถชักโครกอีกนะนั่นคือรถเยลลี่นะครับทุกคน ไม่ใช่เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์นะครับผมอันนี้ เป็นเยลลี่ติดเจตโต้และไม่มีล้อด้วยนะฮะเอาง่ายๆครับควบคุมไม่ได้ครับขับเคลื่อนได้ด้วยเทอร์โบอย่างเดียวฮะไปฮะ ดูฮะโอ้โหเดี๋ยวทีหน้ายู่เลยฮะโอ้โหหมุนหมุนโอ้โหเดิน <laughs> เด้งเด้งโอ้โหเป็นไงเคลื่อนตัวแบบไร้ทิศทาง โอ้โห โอ้โห เป็นไงฮะ รถอะไรครับเนี่ย หมุนตะริ้วติ้วติ้วเลยฮะ โอ้โห พื้นที่นี้แบบ นี่ต้องค่อยๆปล่อยจังหวะนะเนี่ยนางปล่อยอย่างเงี้ยมันเหมือนรถชูชีพไงทุกคนผมคุมซ้ายคุมขวาไม่ค่อยได้ฮะ เพราะล้อมันไม่มี เห็นไหมฮะโอ้โห ควบคุมยากมากฮะ ก็เหมือนจะควบคุมได้อยู่นะ ซ้ายขวาอะไรเงี้ยแต่มันควบคุมได้ไม่สุดฮะโอ้โหแสบตาด้วยประเด็น โอ้โหหมุนไปเยอะโอ้โหเยลลี่จะแตกไหมเนี่ย โอ้โห สภาพมันเละเทะมากทุกคน อ่ะผมขอลองเอารถมาชนสักหน่อยกันนะว่าชนแล้วมันจะเป็นอะไรผมไม่รู้ว่ามันมีความเหนียวมากน้อยขนาดไหนนะทุกคน ขอรถแรงๆสักคันหนึ่ง คันไหนดี ชนแล้วเอาแตกเลยอะ แลมโบนะ สักคันหนึ่งคันไหนก็ได้ มาฮะโหเยลลี่ นะฮะ โลโก้เยลลี่มันคุ้นเหมือนยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เป็นต่างประเทศเลยเนาะชอบเล่น GTA เหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมหมุนสองรอบอะ ไปฮะ ลองชนกันนิดนึงฮะ ดูกันนะ ซุ่มอุ้ย เฮ้ย ยุบหนักอยู่นะ โอ้โห มันเขียวแล้วยิบระยับแสบตามากทุกคนเลย แลมโบก็ยับฮะ ดูเยลลี่นี่ยับเลยฮะโอ้โห โอ้ตรงนี้ชัดนิดหนึ่งฮะโอ้โหแล้วดูมีพื้นแบบเป็นจานเสิร์ฟด้วยนะฮะ พร้อมนะ ไปฮะโอ้โห จะไปไหนเนี่ยโอ้ โหไปเรื่อยฮะ มันยังคุมซ้ายคุมขวาได้อยู่นะทุกคน มันคุมซ้ายคุมขวาได้นิดนึงฮะทุกคนฮะ คุมได้ฮะคุมได้ทุกคนแต่ไม่มีล้อนะคุมได้นิดหน่อยฮะ แต่ไม่ได้คุมแบบแรกเป๊ะๆเหมือนคุมล้อรถนะถ้าคุมแรงมันจะไอ้นี่มันก็จะหมุนเหมือนกัน โอ้นี่เดี๋ยวเลี้ยวขวานิดนึงฮะแต่กว่าจะไม่ได้มันติดดีเลย์ด้วยฮะ นะเลี้ยวขวาได้ไหมฮะ ซ้ายได้ฮะขวาได้ไหมขวาได้ไหมฮะ มันคุมได้ทุกคนว้ายลิ้นเจลลี่หลุดนะโอ้โห อดยึดเมืองสุรินทร์นะเราอะ ไปฮะ เนี่ยถ้ามีพื้นที่กว้างๆเนี่ยคือมันวิ่งได้อยู่ทุกคน วู้ลูกกระตาก็หลุดไปแล้วฮะ โอ้โหวิ่งไปรถบัมเลยมึง โอ้โหทุกคนเคยเล่นรถบัมไหม <laughs> ให้ feel แบบนั้นนะนี่โอ้ drift วัด วัดโอ้โห โอ้โห ตีลังกา โอ้โห โอ้โหหมดจะโต้คือหมดอิทธิฤทธิ์เลยฮะ ยำแบบรวมกันยับฮะ โอ้โห เอาใหม่ ดูนะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะคนนะ เลี้ยวได้เนี่ยทุกคนเห็นไหมแต่มันแบบว่ามันจะคุมได้ช้าจะคุมได้ยากนิดนึงครับผม ไปนะ แล้วค่อยปล่อยอย่างเงี้ยแล้วขวาหักขวาหักขวาอย่างงี้ หักขวาปื๊ดขวานิดนึง มันคุมได้ครับแต่คุมยาก เห็นไหมครับผมจะวิ่งให้มันเป็นเส้นตรงก็ได้นะแต่ยากนิดนึงฮะเพราะความเร็วมันด้วยฮะมันไม่บอกความเร็ว โอ้ เลี้ยวไม่ออกฮะต้องใส่เทอร์โบไหมต้องใส่เทอร์โบจะเลี้ยวออก เห็นไหมฮะต้องใส่เทอร์โบจะเลี้ยวออก ไม่ใส่เทอร์โบเลี้ยวไม่ออกนะฮะ นะ ใส่เทอร์โบถึงจะเลี้ยวออก มันเคลื่อนที่แบบหมุนเป็นวงกลมมาทุกคนเป็นการเคลื่อนที่ที่งงมากๆฮะ โอ้โห ไหวเลยฮะ วู้ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วฮะ โอ้โห เป็นการเคลื่อนที่ที่พิสดารมากนะฮะ สุดยอด เดี๋ยวลองไปเล่นเฮ้ยถ้ามันวิ่งในน้ำจะวิ่งได้ไหมอันนี้อยากรู้เหมือนกันนะครับ หมุนเลยฮะถ้าเหลือเทอร์โบคันเดียวก็จะหมุนติ้วอย่างนี้เลย แม่ โอ้โหนี่เป็นไงอันนี้เยลลี่นะฮะจะเล่นด่านน้ำแข็งเดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่นี่เลยเฮ้ย โอ้เขาใส่เจตโต้ก่อน มาทุกคนครับจะวิ่งด่านน้ำแข็งนะ โอ้ โอเคโอเค กระชากทีมีคิ้วหลุดฮะ เอาใหม่นะ ไปเลยไอ้หนุ่ม ไป ไม่ต้องเบามาแล้วความเร็วความเร็ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหถ้าไม่เบานี่โอ้โห ยับฮะ โอ้โหโอ้โหยิ่งกว่าพี่ป๊อปสยามกูตอนนี้เอาใหม่นะฮะ โหมันแสบตาทุกคน แดดแม่งสะท้อนเยลลี่ดีมากเลย โอ้โหนี่ซิ่งไปเลยฮะพี่น้องครับ โอ้โห โอ้ยกระจุย โอ้ย กระจุยฮะ โอ้โหไม่ค่อยเหมาะเรื่องน้ำแข็งอะไร โอ้โห กิ้งเลยฮะดัดน้ำแข็ง ล้อมันไม่มีนะฮะ ยับเลย กิ้งยาวครับ มาถึงเวลาทดสอบวิ่งกลางแม่น้ำแล้วฮะโอ้โห พร้อมนะ3 2 1ทุกคนว่าจะวิ่งได้ไหมไปดูพร้อมกันฮะ กลายเป็นเยลลี่ดำน้ำ <laughs> วิ่งไม่ได้ทุกคน โอเคเอาเป็นว่ามันจมน้ำเลยฮะ โอ้โห จมเลยอ่ะ กลายเป็นเรือดำน้ำโดยอัตโนมัติครับผม บุ๋ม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 ไปเลยฮะ โอ้โห สบายละวิ่งใต้น้ำไปเลยฮะ อ่ะดับเจตโต้ก่อนฮะ ดับเจตโต้ไม่มีรอยขึ้นนะครับ ถ้าใส่ก็ไปต่อได้ครับผม กลับสิกลับเดี๋ยววิ่งกลับหน่อย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับขึ้นฝั่งก่อนนะทุกคน มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่เดินอยู่ในน้ำนะ <laughs> มันก็ค่อยกระดึบกระดึบไปฮะ โอ้โห เห็นปลายทางแล้ว อุ้ย มาแล้วฮะ จะพ้นน้ำแล้ว โอ้ โอ้โห ไปฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะผม นี่หนีขึ้นพ้นน้ำเรียบร้อยฮะ โอ้โห สุดยอดฮะเน้นดำไม่เน้นวิ่งบนน้ำนะฮะ ยังขับได้อยู่ทุกคนแต่มันจะอื่นๆหน่อยฮะ เหมาะกับขับบนทรายมากเพราะมันจะช่วยเบรกฮะยังมีโอกาสได้เลี้ยวฮะเลย เหมือนตัวอะไรสักอย่างนะอู้แตกแล้วแตกแล้ว เละฮะ เท่าที่ผมสำรวจดูนะทุกคนนะ มันเป็นแค่เยลลี่นะฮะแล้วก็เจตโต้มันประกบไว้ด้วยฮะ <laughs> เอาแท่งมาทิ้งไว้กับเยลลี่เห็นไหมทุกคน เนี่ยสองข้างเลยทิ้งไว้กับเยลลี่นะฮะ โหดกับเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อีกมั้งเนี่ยอันเนี้ย เป็นเยลลี่เคลื่อนที่นะฮะ ชอบจริงเลยเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินฮั่นแน่ โอ้โห ขึ้นไหมเนี่ยขึ้นไม่ได้นะทุกคน ได้แค่นี้จริงๆอะโอ้โหลิ้นแตกลิ้นห่างหมดเลยฮะ ไม่โดดก็ไม่ได้ฮะมาแล้วต้องโดดครับผมไปครับ โอ้โหค่อยๆไป จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห หมุนเป็นหนึ่งทีฮะโอ้โหโคตรแสบตานี่พูดตามตรง โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เฮ้ยเอ้ยมันเยลลี่จริงๆทุกคนมันนุ่มนิ่มยุ่มหยิม ยวบยาบมากฮะ โอ้โห ลากยาวไปเลยฮะ โอ้โห เอาใหม่ได้ไหมขอแบบไม่เบานะรอบนี้ เดี๋ยว ทำไมมุมกล้องเป็นงี้ โอเคนะ วู้ <laughs> ทำไมเบาไม่ตีลังกาวะทุกคน โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเบาต้องเบา โอเค ปล่อยมันไหลไปก่อน ประคองเอาฮะ ประคองยากมากทุกคน เพราะมันไม่มีล้อ โอ้โหรถเป็นรถสุชีพเลยมึง โอ้โห ยับครับ